อาสายุวกาชาดโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรกว่า 100 คนกำลังฝึกวิธีการปฐมพยาบาลผู้ที่หมดสติครับเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในหอประชุมของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรร หลังจากเหล่ากาชาดจังหวัดได้จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้อาสายุวกาชาดมีความรู้ความเข้าใจครับก็มีทีมวิทยากรจากสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยที่มีความรู้ความชำนาญและมีประสบการณ์ในเรื่องของการปฐมพยาบาลมาให้คำแนะนำพร้อมกับสาธิตวิธีการสังเกตอาการของผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินและปฐมพยาบาลได้ครับ ซึ่งในช่วงของการฝึกอบรมเนี่ยทางวิทยากรได้ยกกรณีศึกษา กรณีล่าสุดเลยครับที่มีสสหมดสติในสภาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับนำมาเป็นบทเรียนเพื่อชี้ให้เด็กๆเนี่ยเห็นว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนใกล้ตัวนะครับการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยรอดชีวิตได้ครับสำหรับหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช้เวลาอบรม 1 วันนะครับซึ่งก็เพียงพอต่อการเรียนรู้วิธีในการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุในกรณีฉุกเฉินเบื้องต้นครับ